สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แพรไปเที่ยว one day trip ที่แก่งกระจานค่ะ ช่วงนี้กำลังเริ่มเข้าสู่หน้าร้อน เป็นฤดูที่เหล่าผีเสื้อจะออกมาโชว์ตัว ซึ่งที่แก่งกระจานเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะกับการมาชมผีเสื้อค่ะ เพราะเดินทางสะดวกมีแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆอีกเยอะด้วย แต่ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แพรด้วยนะคะ เรามาถึงกันตอนเกือบบ่ายสองค่ะ plan ไว้ไม่ค่อยตาม plan เพราะวันนี้รถติดมาก มาถึงก็เจอฝนตกต้อนรับเลย ในใจก็แอบเซ็งแล้ว เพราะว่าถ้าฝนตกหนักก็จะไม่ได้เห็นผีเสื้อแน่นอน แต่ก็โชคดีค่ะ ฝนตกไม่หนักมากและตกไม่นาน ขับรถไปสักพักก็หยุดตก และฟ้าสว่างขึ้นค่ะ ที่นี่จะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ระหว่างทางนะคะ จะมีอีกครั้งก็ตอนถึงที่ทำการอุทยานเลย วันนี้โชคดีได้เห็นสัตว์หลายชนิดเลยค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นลิง แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าสายพันธุ์ไหนนะ เพราะเขาอยู่สูงมาก เมื่อไปถึงจุดจอดรถ เขาก็จะมีรถเจ้าหน้าที่พาเราขึ้นไปชมผีเสื้อค่ะ ค่าบริการก็แล้วแต่เราจะให้เลย หรือถ้าใครจะขับรถเข้าไปเองก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวก ทางที่เข้าจะค่อนข้างแคบค่ะ เวลามีรถสวนกันจะต้องหลบลงข้างทางนิดหน่อย
มีคนขับรถมาเอง
ถ้าใครขับรถไม่เก่งก็แนะนำให้นั่งรถเจ้าหน้าที่เข้ามาจะสะดวกกว่าค่ะ
ระวังเหยียบหิน หินใช่ หิน exclusive สุดๆทั้งรถมีกันสองคน <laughs> คนอื่นเขานั่งหน้ากันหมดแล้ว ใช่ไหม เหมือนตุ๊กตาในรถอะ
เป็นผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง
ดีแล้วที่เลือกไม่มาเองเพราะถ้ามาเองไม่ผ่านได้แค่นั้น
ไปก่อน
อันนี้นะ เออ ทางนี้มีผีเสื้อแล้ว ถ้าตอนน้ำเยอะๆ ข้ามยังไงวะ
หืม
ถ้าตอนน้ำเยอะๆจะข้ามได้ไหมเขาก็ไม่น่าให้ข้ามปะ
ทำได้รถเมื่อกี้นิดเดียวเองทำ
ไม่หมายถึงถ้าน้ำมันเยอะๆช่วงหน้าฝนฝนตกอะไรอย่างเงี้ย
ก็รถจะเป็นรถโฟร์วีลได้
ที่ล้อใหญ่ๆใช่ไหม
ใช่ต้องสูง
นั่งรถเข้ามาประมาณ 2 กิโลเมตร ก็มาถึงโป่งที่ผีเสื้อลงมาแล้วค่ะ ผีเสื้อช่วงแรกนี้จะยังไม่ค่อยหลากหลายนะคะ แต่ประมาณต้นเดือนเมษาสีสันจะเยอะกว่านี้ค่ะ จุดชมผีเสื้อที่เรามาวันนี้จะมี 2 จุดใหญ่ๆค่ะ และจะมีเส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติระยะสั้นด้วย ใครที่มาถึงช่วงเช้ามีเวลาและฝนไม่ตกลองเดินได้นะคะ น่าจะได้เห็นผีเสื้อหลากหลายชนิดมากขึ้น ส่วนข้อแนะนำในการชมผีเสื้อคือพยายามเคลื่อนไหวช้าๆ หรือนิ่งให้มากที่สุด และไม่ส่งเสียงดังค่ะ เพราะจะทำให้ผีเสื้อแตกฝูง บินกระจายกันถ่ายรูปไม่สวย และที่สำคัญไม่ควรเดินเหยียบดินโป่งของผีเสื้อนะคะ เราอยู่บนอุทยานกันถึงประมาณ 4 โมงเย็นก็กลับลงมาค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปที่สะพานแขวนต่อ เห็นแบบนี้ช่วงกลางวันอากาศร้อนหน่อย แต่กลางคืนก็ต่ำกว่า 20 องศานะคะ ระหว่างทางกลับลงมาก็เจอสัตว์อีกหลายชนิดเลยค่ะ ช่วงเย็นๆน่าจะเริ่มออกมาหากิน ที่เจอเยอะๆแล้วรู้สึกว้าวก็น่าจะเป็นนกแก๊กค่ะ คล้ายกับนกเงือกมีเยอะมาก บินโฉบไปมาตามต้นไม้ แต่ว่าถ่ายรูปมาไม่เห็นค่ะ เพราะต้นไม้สูงมาก ซูมแล้วภาพแตกสุดๆเลย แวะถ่ายรูปเล่นที่สะพานแขวนแล้ว เราก็หาร้านทานข้าวเย็นก่อนกลับค่ะ ร้านนี้ชื่อว่าแห้วหัวปลาหม้อไฟ ตั้งอยู่ริมเขื่อนแก่งกระจานเลยค่ะ เราสั่งอาหารมาด้วยกัน 4 เมนูค่ะ รออาหารไม่นานได้จานใหญ่ๆแบบในภาพเลย รสชาติก็ดีนะคะ อร่อยเลย แพรชอบแกงส้มของเขามาก เป็นแกงส้มที่คล้ายๆต้มยำ เปรี้ยวอมหวาน ถ้าใครมีโอกาสแนะนำให้แวะนะคะ เพราะอาหารอร่อย ราคาก็ดีมาก
เมื่อกี้เราแวะทานข้าวกันที่ร้านแห้วหัวปลาหม้อไฟนะคะ ที่อยู่ริมเขื่อนแก่งกระจานอร่อยมากทุกคนสั่งไป4อย่าง เมื่อกี้ตาม list insert ที่ขึ้นเลย ให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ เธอว่าถ้าแบบเรายังไม่รู้ราคาเธอคิดว่ามื้อเมื่อกี้กี่บาท
ประมาณ1,100อ่ะ
เออแพรก็คิดว่าน่าจะสักแบบ1,100 1,100 1,200สรุปแล้ว740 บาท
อะไร
และนี่ห่อกลับบ้านสองอย่างนะ
เขาเยอะมาก
ใช่เพราะว่าหู
เอาไว้กินพรุ่งนี้ได้อีก
ใช่กินไม่หมดอ่ะ คุ้มมากนะคะ ใครที่แบบว่ามาเที่ยวเขื่อนแก่งกระจานแล้วไม่รู้จะทานอาหารร้านไหนนี่แนะนำร้านนี้เลยอ่ะดีมาก อร่อยมาก แล้วก็ไม่ได้ทำช้าเนาะก็อาจจะนั่งรอสัก 5 นาที 10 นาทีนะคะ อาหารก็มาเสิร์ฟเรื่อยๆ เมนูแบบห่างกันไม่เกิน 5 นาทีต่อ 1 เมนูนะ คือแบบดีงาม อาจจะมาเร็วหน่อยเพราะว่าถ้ามาเย็นๆ อาจจะมีคนเยอะอะไรเงี้ยนะคะ รีวิวดีมาก แนะนำเลยค่ะ